ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างยิ่งและเหมาะอย่างยิ่งกับช่วงของอากาศร้อนๆอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังครับเวลาหน้าร้อนเวลาอากาศร้อนเรามักจะนึกถึงอะไรครับนึกถึงผลไม้แตงโมเย็นชื่นใจ หรือมะละกอที่ทานแล้วเย็นๆอร่อยอร่อยหรือน้ำแข็งใสคุณผู้ฟังครับวันนี้เราก็เลยนัดหมายเพื่อจะสนทนาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่า โอ้น่าสนใจจริงๆครับแค่ฟังชื่อนี่ก็แบบ มันต้องเย็นชื่นใจจริงๆครับ แตงโมสเลอปี้ครับคุณผู้ฟังครับเขาเป็นเมนูยอดฮิตแล้วขายดีกันถึงขนาดวันละมากกว่า200แก้วด้วยนะคุณผู้ฟังแล้วผมดูข้อมูลรายละเอียดแบบโอ้ยตื่นตาตื่นใจมากๆทีเดียวครับวันนี้เรานัดหมายสนทนาพูดคุยกับเจ้าของร้าน BabeFruit คุณออยคุณไอรัตดาสาลีทาอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณออยครับ
สวัสดีค่ะ ออยอรดาสาธิธาค่ะ เจ้าของร้าน BabeFruit นะคะ
คุณออยผมดูข้อมูลอย่าว่าแต่ดูข้อมูลเลยเห็นภาพนี่ผมแบบหยดสามแหมะแล้วเนี่ยยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้เลยนะ โอ้ยแตงโมก็ชอบแล้วพอปั่นสเลอปี้นะมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งละเอียดโอ้ยมันแบบ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทอดถอนใจเสียงดังเลยนะผมถามคุณออยอย่างนี้ก่อนเริ่มต้นที่มาที่ไปไปยังไงมายังไงครับถึงมาทำเรื่องของแตงโมสเลอปี้เนี่ยคือแตงโมที่มาทำรับทานพร้อมรับทานนี่ก็
ชื่นใจแน่นอนค่ะ
พอเข้าใจได้แล้วนะแต่พอปั่นเป็นสเลอปี้นี่แบบโอ้โหอีกเลเวลนึงเลยเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นออยขอเท้าความไปก่อนหน้าที่ออยจะทำตัวแตงโมสเลอปี้ก่อนนะคะ
อือหือ
ว่าก่อนหน้านั้นเราได้นำตัวแบรนด์2แบรนด์ที่เราสร้างขึ้นมาตั้งแต่ช่วงโควิดเลย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นขายดีมากๆค่ะ
อือหือ
ทีนี้พอเราประเทศเปิดและโควิดเริ่มซาแล้ว
ครับ
เราก็เลยได้มีการนำตัว2แบรนด์นี้ค่ะ ออกมาทำ
อืม
dessert ด้วยตัวเองเอามาลงสนามเพราะ
อืม
มีการสั่งเดลิเวอรี่น้อยลง ถูกต้องไหมคะทีนี้เราก็เลยออกมาหาลูกค้าเองด้วยการทำ2แบรนด์เนี้ยเอา2แบรนด์เนี้ย
อืมอือหือ ครับ
มาหาลูกค้าโดยการออกอีเวนท์ทั่วกรุงเทพเลย แต่ทีนี้พอเราออกไปสักพักหนึ่งเราได้ข้อสรุปว่า
อืม ครับ
โอเคแบรนด์ที่เราทำอยู่2แบรนด์เนี้ยมันเข้าถึงยากจังเลย
อ
มันยังไม่ตอบืโจทย์เท่าที่ควร
มอืมอืมอืม
เราก็เลยได้มีการคิดค้นทำอีกหนึ่งแบรนด์ขึ้นมา
ครับ อืม
ที่มันจะสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากกว่านี้
อืม
สิ่งแรกที่เรานึกถึงเลยเรานึกถึงแตงโม
อืม
ซึ่งแตงโมเนี่ยค่ะมันเป็น ผลไม้ที่เราชื่นชอบชอบทานอยู่แล้ว
ครับ อืม
สองแตงโมมันช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ดีเพราะว่ามันเหมาะกับ่
ใช
เมืองร้อนอย่างประเทศไทยเราถูกต้องไหมคะ
ใช่ อ่าอ่า
แล้วทีนี้ตัวแตงโมค่ะมันก็มีประโยชน์ของเขาอยู่แล้วคือน้ำตาลน้อยแล้วก็แคลอรี่ต่ำ
อ่า ครับอืม
ใช่ค่ะทีนี้เราก็เลยได้โอเคเราตกผลึกแล้วว่าเราจะทำตัวแบรนด์แตงโมเนี่ย
ครับ
มาออกอีเวนต์มาลองออกอีเวนต์มาลองทำ
อ่า
research ดูซิ
อ่า
มาลุยหน้างานจริงเลย
อืมผมสรุปอย่างนี้ก่อนคุณออย
เราก็เลย ไม่อยากขายค่ะ
คร่าวๆก็คือเราเห็นแล้วคุณออยทำสองแบรนด์มาก่อนละในช่วงโควิด
ใช่ค่ะ
คือโควิดธุรกิจหลายๆตัวเนี่ยเริ่มแบบไปค่อยไม่ค่อยได้ละแต่ว่าคุณออยกลับทำธุรกิจสองตัวนี้ในช่วงโควิดแล้วทำได้ดีด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกได้ไหมครับคือธุรกิจอะไรสองตัวนี้
เป็นดองเกาหลีแล้วก็เป็นตัวชานมไม่อ้วนค่ะ
อ๋อชานมไข่มุกเทรนยอดฮิตช่วงโควิด
ใช่เป็นชานมไข่มุกชากาแฟแต่เป็นสูตรที่ไม่อ้วน
อ่าเข้าใจแล้วแต่หลังโควิดจบทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ2ตัวนี้เริ่ม drop ลงไป
ใช่ค่ะ ใช่
มันก็เลยมาถึงเอาละเราทำ
ใช่
research ของเราเรียบร้อยข้อมูลมาพร้อมแล้วเราพร้อมที่จะเปิดตัวใหม่ก็เลยมาเป็นแตงโมที่เราชอบอยู่แล้วในเบื้องต้น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้มันก็
เพราะเรารู้สึกว่า
ต้องไปต่อใช่ไหมว่าพอแตงโมที่เราชอบมันจะต้องไปยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเป็นแตงโมเป็นลูกๆไปเป็นแตงโมพร้อมทานหรือเป็นแตงโมปั่น
ใช่ค่ะ
แล้วมาจนเป็นแตงโมสเลอปี้
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนเราตั้งใจว่าเราจะสร้างแบรนด์แตงโมธรรมดาธรรมดาให้มีวิธีการทานที่ไม่ธรรมดาอีกต่อไป
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้เราก็เลยเอาตัวแตงโมเนี่ยค่ะคือเราเลือกมาแล้วว่าลูกค้าต้องทานแบบไหน
ครับ อืม
ในแบบของเราเราก็เลยนำตัวแตงโมค่ะมาสกัดเย็นแยกกากแยกเม็ดออก
ครับ อืม อืม
เอาแต่ตัวน้ำแตงโมเพียวๆอย่างเดียวอะค่ะ
อือหือ
มาใส่เครื่องสเลอปี้แต่ก่อนหน้าที่เราจะนำมาใส่เครื่องสเลอปี้เราลองมีการแบบ test เป็นแบบน้ำแตงโมสกัดเย็นธรรมดาแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแบบรสชาติแตงโมมันชัดมากขนาดนี้ลูกค้าจะชอบไหม
<chuckles> เออเออเออ
เรามีความแบบกลัวแล้วก็กังวลอยู่ในนั้นด้วยแต่ว่าเราก็ต้องต่อสู้กับความ
มันไม่คล้ายน้ำผลไม้ใช่ไหม มันคล้ายจะเป็นน้ำผัก <chuckles>
<laughs> แต่เราก็ต้องลุย ใช่เพราะว่าเรามีการออกจองบูธออกอีเวนต์ไปแล้วว่าเราจะเอาตัว
เออ
BabeFruit ตัวนี้ออกมา present
ครับอ่าอ่าอ่า
ออกมานำเสนอให้กับลูกค้าเราก็เลยสกัดน้ำแตงโมไปแบบเยอะมากๆเลยค่ะในตอนที่เราไปออกอีเวนต์ครั้งแรก
อื มอือหือ
ใช่แล้วเราก็ไปลอง ชิมกันหน้างานตอนนั้นนะคะว่าพอเป็นน้ำแตงโมสกัดเย็นในรูปแบบสเลอปี้มันจะอร่อยขนาดไหน
ครับ อ่า อ่าอ่า
ใช่เราก็ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ตอนนั้นเราตื่นเต้นมาก
นี่ต้องบอกว่าโดยความบังเอิญด้วยหรือเปล่าคุณออย โดยความบังเอิญมันถึงมาถึงสเลอปี้อ่า
มันเป็นความตั้งใจ ว่ามันจะต้องออกมาได้ดี
ครับ
แต่มันยังไม่เห็นภาพแต่พอมันทำออกมาเสร็จปุ๊บมันเห็นภาพชัด
อ่า ครับ
มากๆเลยค่ะ ว่ามันไปต่อได้
เนี่ย คือก่อนหน้าที่ผมจะเห็นเป็นแตงโมเห็นภาพเนี่ยนะผมนึกถึงสเลอปี้แบบในร้านสะดวกซื้อเนาะเวลาหน้าร้อนๆแหมสเลอปี้ยี่ห้อน้ำดำเอยอะไรโอ้โหมันดู
ค่ะ ใช่
ชื่นใจแต่พอเป็นแตงโมนี่มันได้สรรพคุณมากกว่านั้นอีกเพราะมันมาจากผลไม้และเป็นตัวผลไม้ที่มีสรรพคุณด้านเย็นอืม
ใช่ 100% ใช่ค่ะแตงโมก็มีลิปปินอยู่แล้วแล้วก็มีน้ำตาลน้อยแล้วก็แคลอรี่ต่ำซึ่งมันตอบโจทย์กับ
ครับ อืม ครับ
ประเทศไทยแล้วก็ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเลย
อืม อืมและที่สำคัญคือมัน100%มันไม่ใช่น้ำหวานแตงโมนะอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นความอร่อยจากธรรมชาติของเขาเลยที่เราตั้งใจที่จะ
อืม
present แตงโม
ครับณ
ให้มัน mass มากขึ้นให้มันเข้าถึงได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
หน้างานวันนั้นคุณออย ครับ คุณออยณหน้างานวันนั้นที่เราเตรียมกันไปเนี่ยสกัดเย็นกันไปจนไปถึงเป็นสเลอปี้หน้างานเสียงตอบรับวันนั้นเป็นไงที่แบบ
จ้ะ ค่ะ
ได้ไหมได้ไหมอย่างที่เราว่า
อร่อยมากค่ะตอนแรกที่แบบว่าพอเราแบบปั่นมันเป็นเกล็ดเย็นๆปุ๊บ
<laughs> เออ
อร่อยอร่อยมากลูกค้าต่อแถวซื้อยาวแล้วก็มี feedback จากลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำบอกว่ามันอร่อยมากมันเหมือนแบบทานเข้าไปแล้วมันเย็นข้างในเหมือนร่างกายได้ติดแอร์
ใช่ๆ ครับ เออๆ
เราใจฟูมากเราใจชื้นมากเลยค่ะตอนนั้น
ใช่คืออย่าว่าแต่รสชาติเลยคือแค่เห็นเกล็ดน้ำแข็งที่ออกมาแล้วเป็นสีแดงสวยงามนี่มันก็แบบมันชุบชูใจมากแล้วนะ
ใช่
<chuckles> นี่ยังไม่รวมถึงรสชาติที่แบบอืม
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ การออกอีเวนต์ของเรามันจะเป็นออกแบบว่า5 วันแล้วจบแล้วก็จะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆอะฮะ
ใช
ค่รับก็แปลว่าในช่วงเริ่มต้นเราก็ยังเน้นเรื่องของการไปออกอิเวนต์กันก่อนละ5วันบ้าง10วันบ้างแล้วแต่แต่ละที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วมันต้องต่อยอดต่อจนถึงวันนี้เราไม่ใช่แค่เน้นเรื่องการออกอิเวนต์อย่างเดียวแล้วหรือเปล่าครับเราขยับมากกว่านั้นแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ทีนี้พอเราออกอีเวนต์กันไป สักระยะหนึ่งอะค่ะ
ครับ
เราออกทีออก2บูธหรือ3บูธเราเริ่มจะแบบร่างกายเราเริ่มจะไม่ไหว
อืม อืมอืมใช้พลังงานเยอะ
เพราะว่าเราไปกลับนครปฐมทุกวัน
อืมๆ
นครปฐมกรุงเทพไปกลับไปกลับทุกวันเราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มล้า
อืม
ทีนี้เราก็เลยเริ่มมองหาที่ที่ประจำเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบ present ตัวแบรนด์ของเราให้มันชัดมากขึ้นนอกจากตัวสเลอปี้แล้วยังจะต้องมีอะไรอีกซึ่งเรามองว่ามันสามารถต่อยอดไปได้อีก
ครับ อา คือมันต้องมีเขาเรียกอะไรนะมันต้องมีหน้าร้านเพื่อให้คนได้เห็นล่ะอา
ใช่ใช่ค่ะ ให้เขาจำเราได้มากขึ้นให้ลูกค้าจำเราได้อ๋อมีหน้าร้านอยู่ที่นี่
อา
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเริ่มมีเสียงจากลูกค้าที่บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดจบจากอีเวนต์นี้แล้วไปที่ไหนต่อเราไม่มีหน้าร้านหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย
ครับ อืม จะไปหาทานได้ยังไงเนี่ยนะเออเนาะ
มองหาหน้าร้านค่ะ
อืมๆ ก็เลยมาข้อสรุปว่าโอเคเดินทางก็แหมมันเดินทางบ่อยเกินมันใช้พลังงานเยอะเกินมันเหนื่อยเกินขอกลับมาตั้งหลักที่หน้าร้านเพื่อให้คนมาหาเราหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สรุปกันที่ตรงไหนกันยังไงครับหน้าร้านของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ ทีนี้เรามาได้ที่หน้าร้านอยู่ที่ตลาดสดธนบุรีค่ะเป็นที่แรกเลย
อ๋อ
ใช่ได้อยู่เป็นล็อกประจำ
ครับ
ทีนี้พอเราช่วงขายแรกๆตอนที่เราขายที่ตลาดสดธนบุรีนะตอนนั้นลูกค้ายังไม่ค่อยทราบว่าเรามีร้านอยู่ที่นี่
อือฮึ
วันแรกเราขายได้แค่900 บาท
อืม
<laughs> ตอนแรกเราขายได้แค่900 บาทแต่ทีนี้เราก็โอเคไม่เป็นไรมันแค่ไม่ได้
จากเดิมที่คนต่อแถวนะตอนที่เราไปออกอีเวนต์เนี่ย <chuckles>
ใช่ใช่ค่ะจากคนที่แบบต่อแถวเยอะๆด้วย
เออ
traffic คนที่มากด้วยค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเรามาอยู่ที่ประจำ
อืม
ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการตลาดเรายังไม่ได้แบบมีการโปรโมทเรายังไม่ได้มีการ
อ่า
present ว่าโอเคเรามีที่ประจำอยู่ที่นี่แล้ว
คือคนยังไม่รู้
วันแรกเราขายได้กับใช่ใช่ค่ะทีนี้เราก็โอเคไม่เป็นไร
อ่า ครับ
วันนี้เราขายตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำใหม่
อืม
เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะก็คือมาขายกันเองแล้วก็มีการถ่ายรูปลงใน TikTok
ครับ
มีการ present
อืม
ลงในขายต้องช่องทางโซเชียลทางเพจ
ครับ
Facebook อย่างเงี้ยค่ะ
อืมตรงนี้แหละ
ก็เลยทำให้ลูกค้ารู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับตรงนี้แหละคุณออยเรียนคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยที่คือหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมสินค้าเราก็ดีของเราก็อร่อยทำไมมันถึงเข้าไม่ถึงนะทำไมยอดมันไม่ขยับนะคือกลไกการตลาดเนี่ยเข้ามาช่วยอุดช่องโหว่ช่องว่างช่องโหว่ตรงนี้ได้ดีเลยนะคุณออยอย่างเนี้ยอย่างที่คุณออยเล่าให้ฟังว่าแหมจากเดิมเราออกอีเวนต์คนได้เห็นได้อะไรก็แบบคึกคักนะแต่พอมาอยู่หน้าร้านถ้าไม่ได้ทำการตลาดไม่ได้บอกต่อไม่มีใครรู้เนี่ยโอ้โหยอดเห็นเลยนะว่ามันตกไปเยอะแต่พอใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำคัญมากค่ะ
TikTok เอยเนี่ยนะ Facebook เอยคือกลไกโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหละนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคุณออย
ใช่ค่ะ 100% ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเราก็ต้องทุ่มเทกับการทำเรื่องของคอนเทนต์พวกนี้ด้วยใช่ไหมคือต้องขยันหน่อยถ่ายคอนเทนต์กันหน่อย
เขาเรียกว่าทำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันที่พี่ออยทำที่ออยมานั่งขายเองเราได้มีการถ่ายลงโซเชียลเราได้มีการอัปเดต
อ่า
เป็นแบบ real
ครับ
วัน by วันว่าวันนี้เป็นยังไงวันนี้ขายของเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีการถ่ายรูปหรือว่าโอเคช่วงแรกลูกค้าเราไม่เยอะเราก็มีการถ่าย
อ่า อ่า อืม
product ของเรา
อืม
ใช่แต่ทีเนี้ยคือออยขอเล่าก่อนว่าตอนแรกๆที่ออยลงที่ประจำอะค่ะออยขายแค่ตัวน้ำแตงโมสเลอปี้
ครับ อืม
ซึ่งนะช่วงนั้นยอดมันยังน้อยอยู่ใช่ไหมคะแล้วทีนี้บวกกับช่วงที่
อืม ครับ
เดือนธันวาอากาศมันเริ่มเย็น
เริ่มเย็นละอ่า
ใช่อากาศเริ่มเย็นตัวสเลอปี้น้ำปั่นเราอะค่ะมันค่อนข้างที่จะนิ่ง
ครับ อืม
อากาศเย็นคนจะไม่ค่อยทานน้ำเย็นมากเท่าไหร่เท่าที่ควรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อืม
ทีนี้เราก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวเราเอาในเมื่อน้ำตัวน้ำเนี่ยเราขายไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เท่าที่ควร
อืม
เรามาขายตัวแตงโมอ่ะไหนๆเราก็เลือกแตงโมที่มีคุณภาพดี
อืมอืม
มาทำตัวน้ำแตงโมสเลอปี้อยู่แล้วเรามาโชว์เนื้อหน่อยดีกว่าเพราะว่าไหนๆมันก็จะมีข้อตำหนิของลูกค้าที่ว่าเอ๊ะทำไมน้ำแตงโมเราสีแดงจังเลยทำไมสีสดจัง
อา อาใส่สีหรือเปล่าใส่น้ำตาลหรือเปล่า <chuckles>
ใส่ฮีบูบอยหรือเปล่าใช่ใส่สีหรือเปล่าใส่ฮีบูบอยหรือเปล่าหรือใส่น้ำเชื่อมหรือเปล่าทำไมหวานจังเลยซึ่งเรานำทุกข้อ
เออ อา
feedback จากของลูกค้าค่ะลูกค้าเป็นครูที่ดีสำหรับเรามากๆเลยแล้วเรานำมาพัฒนาต่อ
ครับ อืม อืมๆ ครับ
โอเคเราโชว์เนื้อแตงโม
อา
วันแรกที่ออยเอาเนื้อแตงโมมาโชว์เราทำเป็นแบบตอนแบบพร้อมทานเพราะออยเป็นคนชอบทานแตงโม
อา
แต่ไม่ชอบทานที่มันมีเม็ดออยก็เลยทำให้มันแบบไม่มีเม็ด
อาๆๆๆอา
ทีนี้เราก็มานั่งคิดต่อว่าเอ๊ะในตัวแตงโมเนี่ยส่วนไหนที่มันอร่อยที่สุด
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตรงแกนเนี่ยตรงกลางบริเวณตรงกลางของแตงโมอ่ะมันคือส่วนที่อร่อยที่สุดคือ signature เลยของแตงโม
โอ้โหนั่นสุดยอด ใช่ใช่สุดยอดเลยล่ะสำหรับคนกินแตงโมเนี่ยจะรู้เลยว่าตรงกลางมันเนี่ยมันอื้อหือ
ใช่
<chuckles>
ใช่คือส่วนที่ฟินที่สุดออยก็เลยตั้งใจว่าเราผลิตตัวอุปกรณ์ที่จะเจาะแตงโมตรงกลางบริเวณตรงกลางนี่ค่ะขึ้นมาเอง
ครับ อืม
แล้วก็เจาะออกทำเป็นแกนแตงโมซึ่งเป็น signature ของเราซึ่งหนึ่งลูกมันเจาะได้แค่หนึ่งแท่ง
อ่า อ่า อ่า
ทีนี้ส่วนที่เหลือเรามาทำเป็นบอล
ครับ พอเราได้แท่งมาเราทำให้เป็นลูกกลมๆเป็นแตงโมบอลโอ้ยพอดีคำ <chuckles>
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเหมือนเราเลือกแล้วว่าเราจะ present ส่วนไหนให้กับลูกค้าได้ลองทานแต่ทีนี้ณวันแรกที่ออยเอามาขายอะค่ะ
อ่า ครับ
ออยขายตัวแกนแตงโมเอามาแค่ไม่เกิน5กล่องเอง
อ่า
ส่วนแตงโมบอลออยเอามาแค่ประมาณ10กล่องหรือ15กล่องไม่เกินนี้ค่ะ
หมด
ออยขายไม่หมด
เอาขายไม่หมดเพราะคนยังไม่รู้ <chuckles>
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้ายังไม่รู้ขายไม่หมด เราก็แบบโอเคไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยๆเราก็ได้
เออ ครับ
present ว่าที่ลูกค้าเห็นใช่ไหมคะว่า
อ่าอ่า
ตัวแตงโมที่เรานำมาใช้สกัดเย็นนะคะ
ครับ
เป็นแตงโมเกรดนี้
อ่า
แบบนี้เลยแล้วทีนี้พอสกัดออกมาปุ๊บสีเป็นแบบนี้
คือเหมือนกับว่าลูกค้ายังเห็นว่ามันยังใหม่อยู่มันยังแปลกอยู่ยังไม่ชิน
ใช่
<chuckles>
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็ได้ present สินค้าของเราอะค่ะไปเรื่อยๆในทุกๆวันทุกวัน
อืม
แม้ในวันที่เรายังขายไม่ดีแม้ในวันที่เรายังขายไม่ได้ตามที่เราตั้งใจไว้ส
ครับ อืมิ่
งที่เราออยทำอย่างสม่ำเสมอเลยคือการรักษาคุณภาพ
อื
แล้วก็การรักษาคุณภาพแล้วก็ความตั้งใจความใส่ใจที่เราตั้งใจเลือกแตงโมในทุกๆลูกที่เราจะมา
ม ครับ
นำให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ
อืม อืมอันนี้เป็นหัวใจเลยนะ
เราใช้ความชอบ
อาเป็นหัวใจคือหลายหลายคนบอกว่า
ใช่ค่ะเราใช้ความชอบส่วนตัวของเราล้วนๆ
เอ๊ะพอเราเป็นคนขายของอะไรๆก็ขายไปเถอะจริงๆไม่ได้คือของที่เราขายคือของที่เราทานเนี่ยถ้าเราบอกอย่างนี้ได้ว่านี่คือของที่เราทานญาติเราทานเนี่ยทุกคนจะแบบสบายใจแล้วนี่เป็นความซื่อสัตย์ที่เรามีให้กับลูกค้าของเราเราการันตีระยะยาวเลยนะอย่างงี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากตัวออยจะซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วออยต้องซื่อสัตย์กับตัวออยเองด้วย
ครับ อืม
ซื่อสัตย์กับตัวเอง
ครับ
ความตั้งใจของตัวเองความตั้งใจแรกคืออะไรที่เราจะนำเสนอให้กับลูกค้าออยไม่เคยปล่อยผ่าน
อืม ครับ อืมๆใช่
ทุกๆคำติชมไม่เคยปล่อยผ่านเลยค่ะ
ๆครับ วันนี้เรามีแตงโมสเลอปี้แล้วไม่ใช่สเลอปี้อย่างเดียวมันมีครีมชีสอีกด้วยนะอันนี้เพิ่มไปอีกเลเวลหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ยังมีแตงโมบอลมีแกนแตงโมคือเกือบจะ ครบ ในส่วนของผลิตภัณฑ์แตงโมของเราเลยล่ะแล้วมันยังต่อยอดได้อีกเยอะด้วยเหมือนกันนะคุณออยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าด้วยความที่เราตั้งใจว่าเราจะสร้างแบรนด์แตงโม
ครับ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันก็จะมีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วแล้วก็แน่นอนค่ะว่า
อืม
ก็จะมีแค่แตงโมแตงโมแตงโมแล้วก็แตงโมอย่างเดียวที่เราจะนำมาเสนอให้กับลูกค้า
อา แหมนึกถึงเพลงจินตหราเลยจินแตงโมแตงโมแตงโมเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่เรียนคุณผู้ฟังวันนี้เรามีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดสดธนบุรีแล้วผมเข้าใจว่าน่าจะต้องขยับเรื่องของ
ใช่ค่ะ
Delivery ด้วยใช่ไหมคุณออย
ใช่ค่ะมี Delivery ด้วยก็คือจะเป็นสั่งผ่านช่องทาง
อ่า
Grab
อ่า
ช่องทาง Grab แล้วก็ LINE MAN ใช่ค่ะ
ครับผมไม่ต้องบอกละเพราะว่านี่เป็นความลับแตงโมของเขาหวานทุกชิ้นมาจากการคัดเลือกสายพันธุ์ชั้นดีบอกไม่ได้ครับนี่เป็นความลับ
ใช่ค่ะ
แต่เรียนคุณผู้ฟังว่าต้องลองครับนี่เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่น่าลองโดยเฉพาะร้อนๆอย่างนี้นะคุณออยเดี๋ยวผมลองด้วยเหมือนกัน ฝากคุณผู้ฟังหน่อยครับช่องทางไหนถ้าอยากลองอยากทานอยากสั่งนอกจากไปที่ตลาดธนบุรีแล้วนะยังมีช่องทางไหนได้อีกครับ
ได้เลยค่ะ นอกจากมาซื้อที่หน้าร้านที่ตลาดสดธนบุรีแล้วก็จะมีให้สั่งผ่านตัว Grab หรือว่า LINE MAN หรือว่าลูกค้าจะสั่งผ่าน LINE ของตัวแบรนด์
อืม ครับ
BabeFruit เองคลิกไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หรือว่าลิงก์หน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ
อืม
สั่งจองทาง LINE แล้วก็สามารถเรียกเป็น Grab Express หรือว่า Messenger มารับที่หน้าร้านได้แต่ว่าของเราอ่ะยังไม่ได้มีการส่งผ่านบริษัทเอกชน
อ่า อ๋อ อืมอืมอืม
ที่จะส่ง1วัน2วัน3วันถึงเพราะเราเป็นห่วงในเรื่องของคุณภาพของแตงโมค่ะเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ทานแบบวันต่อวัน
ครับ อ่า อ่า เดี๋ยวมันช้ำด้วย
ซึ่งของเราอะค่ะเราทำใหม่ทุกวันวันต่อวันอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่หรือหน้า
เราก็อยากให้ลูกค้าได้รับสินค้าในวันนั้นเลย
ครับ
ใช่
หรือหน้าเพจก็ได้ด้วยนะผมเข้ามาที่หน้าเพจ BabeFruit
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถ
ใช่ค่ะ
ส่งข้อความบอกพูดคุยปรึกษาอะไรก็ได้เหมือนกันหรือจะจัดอีเวนต์จะเลี้ยงอะไรนี่พร้อมไปลงด้วยเหมือนกันนะเขาจัดทำด้วยเหมือนกันนะคุณออย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ปรึกษากันได้นะครับนี่ผมเข้ามาดูแล้วที่หน้าเพจโอ้โหนี่หมกกว่าจะเป็น BabeFruit เราเคยเป็นอายุน้อยร้อยอาชีพมาก่อนนี่เป็นอีกหนึ่ง <laughs> ความภาคเพียรละความ
ใช่ค่ะ
ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแล้วต้องก้าวข้ามไม่ได้จริงๆวันนี้เป็นประโยชน์ต่อหลายๆหลายๆท่านที่จะได้ประกอบอาชีพกันต่อด้วยนะเพราะว่าหลายคนเจออุปสรรคแล้วแบบมีคำถามเยอะแยะแต่นี่เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำได้นะครับให้กำลังใจนะคุณออยนะแล้วเดี๋ยวได้ลองชิมกันด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณมากๆครับวันนี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณออยนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณออยคุณไอรัตดาสาลีทาครับเจ้าของร้าน BabeFruit นะแตงโมสเลอปี้เมนูฮิตหน้าร้อนเขาไม่ได้มีเฉพาะแค่สเลอปี้ครับคุณผู้ฟังสเลอปี้เขามีครีมชีสด้วยนะแล้วก็ยังมีแกนแตงโมมีแตงโมบอลด้วยคุณผู้ฟังถ้าสนใจ search BabeFruit นะครับตรงตัวเลย BABE นี่เบฟนะแล้วก็ fruit ที่เป็นผลไม้นะครับเข้าไปที่หน้าเพจก็ได้หรือ search แล้วก็เข้าไปช่องทาง Delivery ได้ทั้งหมดครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ